มาทำข้าวผัดอร่อยๆกันนะครับข้าวผัดสูตรนี้เป็นสไตล์กวางตุ้งนะครับเคล้ามากับผักกาดขาวแล้วก็หมูสามชั้นกรอบๆที่หอมโดดเด่นด้วยกลิ่นหอมของพะโล้นะครับข้าวผัดสูตรนี้มีชื่อว่าข้าวผัดหมูสามชั้นกวางตุ้งครับส่วนประกอบของเรานะครับก็จะมีหมูสามชั้นเกลือน้ำตาลทรายพริกไทยผงพะโล้น้ำส้มสายชูข้าวและเหล้าจีน ไม่ว่าจะเป็นการปรุงอาหารไฟอ่อนไฟเบานะครับน้ำมันรำข้าวขวดเดียวเนี่ยเอาอยู่ทุกเมนูจริงๆครับเพราะว่าเขาเป็นน้ำมันที่มีจุดเกิดควันสูงทนความร้อนได้สูงนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเขามีคุณสมบัติที่ไม่มีกลิ่นแล้วก็มีรสเป็นกลางดังนั้นเวลาที่เรานำมาปรุงเมนูอาหารอะไรก็ตามนะครับจะช่วยชูกลิ่นชูรสเมนูของเราได้อย่างดีทีเดียวครับหมูสามชั้นที่เมื่อกี้เราพักไว้10 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำลงไปรวนกับน้ำมันให้สุกดีครับ ตักออกมานะครับกรองน้ำมันออกครับในกระทะใบเดิมนะครับใส่น้ำมันเพิ่มอีก2ช้อนโต๊ะครับใส่ขิงลงไปนะครับ ใส่ขิงเสร็จแล้วนะครับเราใส่ข้าวตามลงไปครับสำหรับข้าวนะครับเราคลุกเคล้าข้าวกับน้ำมันให้ข้าวของเราเคลือบไปด้วยน้ำมัน เสร็จแล้วนะครับพักประมาณครึ่งนาทีครับ ในชามผสมนะครับซีอิ๊วดำเหล้าจีนเกลือน้ำตาลทรายผสมให้เข้ากันครับใส่ลงบนส่วนผสมข้าวครับ ผักกาดขาวครับ สามชั้นที่เราพักไว้ครับต้นหอมซอย เราจะเห็นได้นะครับว่าข้าวของเราเนี่ยแยกเป็นเม็ดๆเลยเทคนิคง่ายๆนะครับตอนที่เรานำข้าวลงไปคลุกกับน้ำมันเนี่ยครับเราอย่าคนบ่อยครับเราค้างไว้ประมาณครึ่งนาทีนะครับแล้วก็ค่อยพลิกด้านข้าวทำซ้ำประมาณสัก4ครั้งนะครับข้าวของเราเนี่ยจะออกมามีลักษณะเม็ดที่สวยงามครับหลังจากนั้นค่อยปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสูตรนี้ก็สามารถรับประทานกันได้ 4-5 คนสบายๆนะครับและนี่ก็คือข้าวผัดหมูสามชั้นกวางตุ้งครับ